เดี๋ยวนี้อยู่กับฐานที่3แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นฐาน entertain ฮะ สนุกสนาน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ วิดีโอวิดีโอ คนป่าตีกลอง วันนี้มีกิจกรรมของนักเรียนโรงเรียนสาธิตมีกิจกรรมลูกเสือนะฮะ ว้าว MG เสียงสวยเลย สวยจริง คุณครูที่นี่มีแต่สวยๆนะครับนักศึกษาฝึกสอนเยี่ยมเลย น่ารักอ่ะ ไปเจอกันคนคลิปหน้า